สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ นิชานอนดึกมาก บางวันเนี่ยเรียกได้ว่านอนเช้าเลยนะคะ แล้วผิวหน้าคือโทรมสุดๆเลย ใต้ตานี่คือดำเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะ ผิวนี่แห้งกร้านไม่มีความชุ่มชื้นเอาซะเลยทั้งผิวหน้าทั้งผิวตัว ขนาดทาครีมบำรุงทุกวันนะ ครีมยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ แถมสิวก็เริ่มเห่อขึ้นมา ผิวหมองคล้ำมาก ไม่มีความใสใดๆเลย แต่พอนิชานะคะได้มาลองทานตัวนี้เลยค่ะ Sakana คอลลาเจนตัวนี้นะคะ คือแบบเลิศมากๆเลย เพราะว่าขนาดนิชายังทานไม่หมดกระปุกเลยนะ เห็นผลแล้วว่าผิวเนี่ยเริ่มใสขึ้นกว่าเดิม เนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นมากๆเลยนะคะ จากที่จับไปแล้วผิวสักๆผิวแห้งนะ คือตอนนี้ผิวแบบว่าชุ่มชื่นมาก เนียนเรียบขาวกระจ่างใสมากเวอร์ แถมสิวเนี่ยก็แห้งเร็วกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนิชาก็ยังนอนดึกเป็นประจำทุกวันนะ แต่ผิวหน้านี่คือไม่มีโทรมเลยค่ะ ใต้ตาที่จากดำๆนะ คือดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ทานแค่ sakana คอลลาเจนตัวนี้ตัวเดียวเองนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากรู้กันไหมคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ซาคานะคอลลาเจน คอลลาเจนไดเปปไทด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคอลลาเจนโมเลกุลที่เล็กที่สุดในโลก มีประสิทธิภาพและดูดซึมได้เร็วที่สุดอีกด้วยค่ะ เม็ดเป็นแบบซอฟต์เจลทานง่าย ไม่ต้องชงให้เสียเวลาเลย
ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่นอนดึกเป็นประจำแบบนิชาแล้วไม่อยากดูโทรมแล้วก็สามารถไปหาซื้อมาทานกันได้นะคะ Sakana คอลลาเจนค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยนิชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย